ส่งงานซ่อมหนึ่งตัวครับ เลื่อยตัดแต่งกิ่ง Tanaka powermate pms สามสี่ศูนย์ ตอนมาเครื่องเร่งไม่ขึ้นครับ ปรากฏว่าระบบจ่ายน้ำมันล้มเหลว ซ่อมเรียบร้อยแล้ว มาทดสอบกัน เปิดสวิตช์สตาร์ทครับ อ๋อลืมบอกเครื่องเย็นนะครับ จับท่อไอเสียให้ดูได้แบบนี้ เปิดสวิตช์สตาร์ทครับ เดินเรียบ เร่งเครื่อง ดับเครื่อง คราวนี้เครื่องร้อนแล้ว ไม่จับท่อไอเสียนะ สตาร์ทใหม่ test ระบบไฟ ปวดข้อมือ เสียงมันไม่ใส น่าจะดีกว่านี้ ขอปรับจูนอีกนิดครับ มาลองกันใหม่ มันต้องแบบนี้ครับ เสร็จแล้วส่งมอบได้ ขอบคุณที่ตามชมนะครับ ลูกชายหมอใจ สวัสดีครับ